ต้องออกจากวงการอย่างไม่หันหลังกลับ นางเอกก้านยาว เจอรักต้องห้าม ปี 2514 วันนั้นสื่อมวลชนและประชาชนชาวไทยได้ให้การต้อนรับรองมิสอินเตอร์เนชั่นแนลคนใหม่ ที่มีรอยยิ้มกว้าง ผมยาวดำขลับ ถูกตกแต่งอย่างงดงาม รับกับเครื่องแต่งกายโดดเด่นทันสมัยทำให้เธอตอนนี้ราวกับว่ามีแสงส่องประกายออกมาจากร่าง ที่พลาดตำแหน่งแล้วก็แพ้เข้าไป ได้ยินจากวงในว่าพักหลังค่อมไปนิดค่ะ เธอยิ้มหวานอารมณ์ดี แสงแฟลชจากกล้องถ่ายรูปกระพริบรับดวงหน้าผุดผ่องเป็นยองใยนั้น ราวกับนัดกันไว้ เธอเพิ่งกลับจากแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา การประกวดสาวงามครั้งนี้ทำให้ผู้คนรู้จักเธอมากขึ้นกว่าครั้งก่อน เธอชื่อสุภัคลิขิตกุล หลังสัมภาษณ์สื่อมวลชนต่างลงความเห็นว่า เธอหาได้หลังค่อมอย่างที่เธอเพิ่งให้สัมภาษณ์ไปไม่ เธอสูงสง่า มีราศีดุจนางพญามากกว่า สุภัคลิขิตกุล ชื่อเล่นว่าพัก เกิดเมื่อวันที่ 24 สิงหาคม 2494 เป็นนางงาม นางแบบ และนักแสดงชื่อดังชาวไทย เกิดที่บางลำพู กรุงเทพมหานคร เป็นบุตรีคนสุดท้องของพ่อจำลองกับแม่ทองดีลิขิตกุล ในจำนวนพี่น้อง 4 คน สุภัคได้รับการศึกษาชั้นต้น ที่โรงเรียนอนุบาลพรประสาท เรียนอยู่ที่นั่นได้ 2 ปี ก็ได้เข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนราชินี ตั้งแต่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 1 จนจบมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากนั้นได้เข้าเรียนด้านภาษาอังกฤษ และพิมพ์ดีดเพิ่มเติม หลังศึกษาภาษาอังกฤษอยู่ 2 ปี ได้ทำงานเป็นดีไซเนอร์ หรือนักออกแบบเครื่องแต่งกาย และทำงานเกี่ยวกับความสวยความงามของสตรี เมื่อครั้งเป็นสาวแรกรุ่น เธอสวย มีหนุ่มน้อยหนุ่มใหญ่ ตามมาขายขนมจีบไม่เคยขาด แต่เธอได้ทุ่มเทให้กับการเรียนมากกว่า ครั้งหนึ่ง เธอก็ได้รับการชักชวนให้ไปประกวดนางงามเชียงใหม่ แต่พอถึงวันประกวด เธอตัดสินใจไม่ลงประกวด ด้วยเหตุผลที่ยังไม่พร้อมหลายประการ ขณะเป็นดีไซเนอร์ เธอก็ได้ทำงานเป็นนางแบบเดินแบบแฟชั่นไปด้วย ช่างภาพหนังสือพิมพ์ฉบับหนึ่งนำรูปของเธอไปลงปกหน้าสีของหนังสือพิมพ์เดลิเมล์วันจันทร์ ความสวยสะดุดตา จนเธอได้รับการทาบทามให้ไปเป็นนางแบบประจำบริษัทแห่งหนึ่ง ปี 2514 สุภัคอายุ 20 ปี ศักดิ์จาตุรจินดา ได้จัดให้มีการประกวดมิสบางกอกขึ้นเป็นครั้งแรก เพราะปีนั้นเวทีนางสาวไทยงดการประกวด เพื่อเฟ้นหาสาวงาม เป็นตัวแทนไปประกวดมิสอินเตอร์เนชั่นแนลประจำปี 2514 ที่ลองบีช แคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ในเมื่อช่วงนั้นไม่มีการประกวดนางสาวไทย มิสบางกอกจึงถือเป็นการประกวดนางสาวไทยเช่นกัน สุภัคลิขิตกุลคว้าตำแหน่งมิสบางกอกปี 2514 มาครองได้สำเร็จ พ่วงท้ายด้วยตำแหน่งนางงามที่น่องงามที่สุดอีกด้วย เธอได้เป็นตัวแทนสาวไทยไปประกวดสาวงามนานาชาติ ได้รองมิสอินเตอร์เนชั่นแนลกลับมา ผู้ที่คว้าตำแหน่งชนะเลิศไปครองก็คือเจนเฮนสันสาวงามจากประเทศนิวซีแลนด์ ยุคนั้นเวทีประกวดมิสอินเตอร์เนชั่นแนลจัดขึ้นที่ลองบีชแคลิฟอร์เนีย ประเทศสหรัฐอเมริกา ต่อมายุคหลังๆ ถึงได้มีการจัดประกวดกันที่ประเทศญี่ปุ่นแทน และหลังจากนั้นเหมือนจะกลายเป็นธรรมเนียมไปแล้ว หลังผ่านการประกวดสาวงาม และได้รับตำแหน่งกลับมา ส่วนมากสาวงามเหล่านี้ก็มักได้รับการทาบทามให้ไปเล่นหนัง ปี 2516 จินตนาชัยกุล ผู้อำนวยการสร้างค่ายหนังที่มีชื่อว่าปัทวีกรแผนกภาพยนตร์ของบริษัทปัทวีกรจำกัด ได้หยิบบทประพันธ์เรื่องผู้กองยอดรักของกาญจนานาคนันท์มาทำหนัง ได้ทาบทามให้เธอไปเล่นเป็นนางเอก คู่กับพระเอกตลอดกาลสมบัติเมธานี หนังออกฉายวันที่ 23 มีนาคม 2516 ที่โรงหนังโคลิเซียมทำรายได้สูง เป็นหนังทำเงิน นางเอกจากสองเวทีสาวงาม อย่างสุภัคลิขิตกุล แจ้งเกิดทันที สุภัคลิขิตกุลถือได้ว่าเป็นนางเอกที่รับบทผู้กองชวีผ่อง คนแรกของวงการหนังไทย และสมบัติเมธานีก็ถือเป็นพันน้ำสุพรรณพระเอกของเรื่องผู้กองยอดรักคนแรกเช่นกัน ในส่วนของละครนั้น ผู้กองชวีผ่องก็คือกนกวรรณด่านอุดม ส่วนพันน้ำสุพรรณได้ชุมพรเทพพิทักษ์คุณพ่อของพระเอกหนุ่มสอนรามมารับบทนั่นเอง ปี 2516 อีกเช่นกัน พีรสิทธิ์หรือสมโพธิแสงเดือนฉาย ซึ่งถือเป็นผู้กำกับการแสดงหนังแฟนตาซีคนแรกของวงการหนังไทย เขาคนนี้เองที่เป็นคนปั้นนักแสดงสาว ฉายาสะโพกดินระเบิด ไก่ดวงชีวันโกมลเสนให้โด่งดังเป็นพลุแตกในเรื่องยอดมนุษย์คอมพิวเตอร์ ปี 2520 ได้สร้างหนังเกี่ยวกับตำนานการสู้รบระหว่างยักษ์วัดแจ้งกับยักษ์วัดโพในหนังเรื่องท่าเตียน ท่าเตียนเป็นหนังเรื่องที่สองของสุภัคลิขิตกุล เธอรับบทเป็นชบา หญิงสาวผู้มีเวทมนต์แต่ไม่สามารถแสดงรูปร่างที่แท้จริงได้ จึงปลอมตัวเป็นคางคกไปขออาศัยอยู่กับชายชราที่กระท่อมปลายไร่ เรื่องนี้เธอสวยโดดเด่น และยังเป็นที่จดจำของใครหลายคนมาจนถึงทุกวันนี้ ปี 2516 เธอยังมีผลงานอีกหลายเรื่อง นอกจากผู้กองยอดรักและท่าเตียนก็ยังมีแม่นาคพระโขนง แม่นาคอาละวาด แม่ผัว ปี 2517 มีเรื่องสนนทหอ หรือสนหน่อยหน้าทุนหัว เรื่องผาอาบนาง สุภัคลิขิตกุลได้ชื่อว่าเป็นนางเอกที่ตัวสูงโย่ง โดยสูงถึง 173 เซนติเมตร จนได้รับฉายาว่านางเอกก้านยาว จึงค่อนข้างหาพระเอกเล่นคู่ด้วยยาก พระเอกที่เล่นคู่กับเธอมากที่สุด คือพระเอกจิตรกรมากฝีมือ ยอดชายเมฆสุวรรณ เพราะพระเอกอดีตเด็กวัดคนนี้มีความสูงถึง 181 เซนติเมตร พอเล่นคู่กันกับสุภัคจึงดูสูงสง่าด้วยกันทั้งคู่ ยอดชายกับสุภัคได้แสดงคู่กันเป็นครั้งแรกในหนังเรื่องแม่นาคพระโขนง ปี 2516 ผลงานของศิลปะสยามภาพยนตร์ ซึ่งถือเป็นหนังทำเงินอีกเรื่องของวงการ จากสาวน้อย ผู้ชื่นชอบในภาษาอังกฤษเป็นชีวิตจิตใจ สู่ดีไซเนอร์และนางแบบหุ่นทองคำกระทั่งผ่านเวทีนางงามระดับโลก สู่หน้าจอเงินในฐานะนักแสดงสาวที่กำลังได้รับความนิยม แต่เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น ขณะที่เธอเพิ่งอยู่ในวงการได้เพียง1 ปีเท่านั้น ด้วยความที่ต้องเข้าฉากและเล่นหนังคู่กันบ่อยๆ ความสนิทสนมจึงค่อยๆกระยบกลายเป็นความรัก แต่อนิจจา เธอต้องประสบกับสิ่งที่เรียกว่า รักต้องห้าม ความรักระหว่างเธอกับพระเอกหนุ่ม รูปร่างสูงโย่ง กลายเป็นรักต้องห้าม เมื่อเธอมารู้ทีหลังว่า พระเอกหนุ่มคนนี้มีภรรยามีครอบครัวอยู่ก่อนแล้ว ศักดิ์ศรีเกียรติยศและชื่อเสียงของลูกผู้หญิง เป็นสิ่งที่สาวงามอย่างเธอยึดมั่นมาโดยตลอด ด้วยความรักเกียรติรักศักดิ์ศรีของตัวเอง เธอจึงตัดสินใจเลิกเล่นหนัง และหันหลังออกจากวงการอย่างทันที ทั้งๆที่ยังโด่งดังมีชื่อเสียง และกำลังเป็นที่นิยม เธอเป็นนางเอกหนังไทยที่มีหัวใจน่ากราบอีกคนของวงการ สุภัคลิขิตกุลออกจากวงการบันเทิงไปเป็นแอร์โฮสเตสหรือพนักงานต้อนรับบนเครื่องบินของสายการบินแอร์สยามทำได้อยู่2 ปี สายการบินก็ปิดกิจการ 18 สิงหาคม 2520 เธอแต่งงานกับนักธุรกิจหนุ่มดิเรก เอกวิริยกุล ที่โรงแรมไฮแอทรามาเพื่อนเจ้าสาวในพิธีรดน้ำสังงานมงคลสมรสของนางเอกก้านยาวสุภัคลิขิตกุล คือทัศวรรณเสนีวงศ์ณอยุธยา และดวงใจหทัยการ เธอมีบุตรกับดิเรก1 คน และบุตรที่ติดมากับดิเรกอีก1 คน ก่อนทั้งคู่จะหย่าร้างกัน สุภัคเป็นสาวงามคนเดียวที่ปล่อยผมยาวบนเวทีประกวดมิสอินเตอร์เนชั่นแนลเป็นผู้หญิงที่มีรูปร่าง บุคลิกและอัธยาศัยดี สื่อสารพูดคุยออกสื่อได้อย่างชัดเจนฉะฉาน ถือเป็นนักแสดงสาวอีกคนที่ประสบความสำเร็จในชีวิตแทบทุกด้าน เธอเคยเปิดร้านขายดอกไม้ที่สุขุมวิท 51 แม้จะอยู่ในวงการเพียงระยะสั้นๆ แค่1 ปีก็ตาม แต่ผลงานของเธอยังเป็นที่จดจำมาจนถึงทุกวันนี้ สุภัคลิขิตกุล ด้วยรักในศักดิ์ศรีของสตรีไทย ขอให้มีความสุขมากมายครับ